Where the hell is his body?
คลิปนี้ครับ จะขอพาทุกคนย้อนกลับไปในปี 1987 กับภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟระดับตำนาน Predator หรือชื่อไทย คนไม่ใช่คน ที่นำแสดงโดยลุงกล้ามโตฮะ อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ ในบทพันตรีดัตช์สุดระห่ำที่พาทีมคอมมานโดไปเจอกับเอเลี่ยนต่างดาวนักล่า สุดโหดกลางป่าดิบชื้น ภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะ กลายเป็นขวัญใจคอหนังแอคชั่นและสร้างแฟรนไชส์ต่อยอดมากมาย แต่รู้ไหม ว่ากว่าจะมาเป็น Predator ที่เรารู้จักเนี่ย มันมีเบื้องหลังฮาๆหรือวิบากกรรมสารพัดทั้งคนเบื้องหน้าและเบื้องหลังกันเลยทีเดียว จุดกำเนิดของ Predator นะฮะ ต้องบอกว่ามันมาจากมุกฮะ มันมาจากมุกอำวงในฮอลลีวูดครับที่บอกว่า เฮ้ย ภาคต่อของหนังร็อกกี้เนี่ย สงสัยอ่ะจะต้องไปต่อยกับเอเลี่ยนละมั้ง เพราะว่าในแฟรนไชส์ของร็อกกี้นะฮะ หลังจากที่ต่อยกับรัสเซียชนะแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้แล้วฮะว่าเจ้าร็อกกี้เนี่ยไปต่อยกับใครดี มุกนี้ครับ จุดประกายให้ไอเดียสองพี่น้องนักเขียนบท จิมกับจอห์นโทมัส หยิบไปต่อยอด เขียนบทหนังเรื่องใหม่เกี่ยวกับมนุษย์ปะทะนักล่าต่างดาว โดยตั้งชื่อร่างแรกไว้ว่า Hunter ทั้งคู่เนี่ยฮะไม่เคยขายบทได้มาก่อนเลย แต่ครั้งนี้เล่นใหญ่ แอบเอาสคริปต์นะครับ ยัดใต้ประตูห้องผู้บริหารค่าย 20th Century Fox ทำกันแบบลับๆล่อๆเลยนะ เพื่อหวังให้คนเนี่ยหยิบไปสร้างหนัง ซึ่งมันได้ผลครับ ไปเตะตากับโปรดิวเซอร์มือทองคนหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าโจเอลซิลเวอร์ โจเอลซิลเวอร์นะครับเป็นราชานักทำหนังที่แบบทำหลากหลายแนวครับ แต่หลักๆ แล้วแนวทางที่สำคัญเลยคือหนังแนวบล็อกบัสเตอร์เขาเนี่ยสร้างหนังที่ชื่อว่า Commando ให้อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์เนี่ยดังเปรี้ยงมาแล้วครับโจเอลซิลเวอร์เห็นโปรเจกต์นี้ก็สนใจทันทีครับ แต่ว่าพระเอกคนไหนล่ะจะมารับบทนำทีมงานก็คิดว่ามันต้องเป็นคนที่โคตรแกร่งครับ ต้องฟัดกับเอเลี่ยนให้ได้ ผลก็คืออาร์โนคนเดิมนั่นแหละ
I'll be back.
อาร์โนในตอนนั้นเนี่ยดังเป็นพลุแตกมากๆครับจาก The Terminator แล้วก็ภาพลักษณ์เป็นดาราเนี่ยก็คือสไตล์ One Man Army เป็นตัวพ่อลุยเดี่ยว ปราบกองทัพในหนังทุกเรื่องที่เล่น ทีมงานก็อยากทดสอบว่าแหมถ้าจับลุงอาร์โนคนเหล็กมาโดนเอเลี่ยนไล่ล่าซะเองเนี่ยมันจะเป็นยังไง สุดท้ายเนี่ยบทผู้พันดัตหัวหน้าทีมคอมมานโดก็ถูกยื่นให้ลุงทันทีเลยครับฟ็อกก็ไฟเขียวให้โปรเจกต์ Hunter เนี่ยหรือต่อมาที่เปลี่ยนมาเป็นชื่อว่า Predator ทีหลังเนี่ยให้ถ่ายทำจริงจัง ทีนี้การผจญภัยนอกจอของทีมงานก็เริ่มต้นไปพร้อมๆกันครับ เมื่อพูดถึงหนัง Predator ขอย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเจ้าเอเลี่ยนนักล่าตัวนี้ก่อนละกัน เชื่อไหมฮะ ตอนแรกเนี่ย Predator เนี่ยเกือบจะกลายเป็นหนังตลกร้ายแล้ว เพราะว่าดีไซน์ของเอเลี่ยนเวอร์ชันแรกเนี่ยมันพังไม่เป็นท่า ทีมงานนะฮะตอนแรกเนี่ยจ้างบริษัทที่ชื่อว่า Boss Film Studio มาสร้างชุดเอเลี่ยนนักล่า ส่งดีไซน์มาอย่างดีเลยครับ เป็นตัวสูงยาวเข่าดีเลย ออกเป็นแนวแมลงผสมสัตว์เลื้อยคลาน ตัวผอมๆ ขายาวโก่งแบบตีนไก่ ดูคล้ายๆมนุษย์กบด้วยนะ แถมหัวเนี่ยมันมีความแปลกประหลาดมากครับ เหมือนสัตว์ประหลาดที่มาจากหนังขบวนการแปลงร่าง ไม่มีลักษณะน่าเกรงขามเท่าที่ควร นักแสดงนำของเราอย่างอาโนนะฮะ พอเห็นปุ๊บยังหลุดขำนะฮะ บอกว่าหน้าตามันเนี่ยเหมือนจิ้งจกผสมเป็ดสุดๆ โอ้โห ทีมงานได้ยินอย่างนี้ก็ถึงกับกุมขมับเลยฮะ แต่ก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไร เราถ่ายกันมุมกล้องต่ำๆเนี่ย มันอาจจะดูน่ากลัวขึ้นมาก็ได้มั้ง เมื่อชุดเอเลี่ยนตัวแรกส่งมาที่กองถ่ายกลางป่าเม็กซิโกครับ ทุกคนในทีมงานก็รู้สึกถึงหายนะทันที จอห์นแม็กเทแนนนะครับผู้กำกับเนี่ยเขาบอกว่า ให้คนเนี่ยลองให้ไปใส่ชุดก่อน ออกมาวิ่งทดสอบถ่าย ปรากฏว่าไอ้ตัวที่วิ่งผ่านกล้องและทุกคนเห็นนะฮะ มันเหมือนเป็ดยักษ์ผสมแมลงวิ่งตุปะตุเป๋มาเลยฮะ มองผ่านกล้องแล้วก็ยิ่งฮา มันเป็นตัวแดงๆครับ ใหญ่ยักษ์เดินงุ่มง่ามมาตามป่า ซึ่งตรงข้ามกับที่เราต้องการทุกอย่าง เขาลองถ่าย footage ออกไปสักประมาณ2ช็อต และส่งให้สตูดิโอดู พร้อมโน้ตตัวแดงๆไปเลยครับว่า พวกคุณเนี่ยจะเอาจริงๆกับไอ้นี่เหรอ สตูดิโอได้เห็น footage ไอ้เป็ดยักษ์ที่วิ่งตุปะตุเป๋นั้นนะฮะ ถึงก็บอกเลยครับว่า ไอ้เราหยุดถ่ายก่อนดีกว่า ไม่น่า work สรุปครับ มนุษย์ต่างดาวเวอร์ชั่นเป็ดจิ้งจก ก็โดนหยุดโปรเจกต์ไว้แต่เพียงเท่านี้ แต่ไอ้ครั้นจะหยุดโปรเจกต์แล้ว ไม่ทำอะไรต่อเนี่ย มันก็จะเสียค่า production ไปโดยใช่เหตุ จอห์นแม็กเทแนนครับ ก็เลยเอา footage อื่นๆ ที่ไม่ใช่การวิ่งของเป็ดผสมจิ้งจกเนี่ย ส่งให้สตูดิโอดู ก็จะเป็นฉากแอคชั่นต่างๆครับที่เขาถ่ายทำขึ้น เอ้ยหนังมันมีอาโนนะ หนังมันมีกองทัพนะ แล้วมันก็จะมีมุมมองการต่อสู้อื่นๆอีก เฮ้ยมันน่าจะ work ได้ ส่งให้สตูดิโอบอกว่า ไหนๆเราจะแก้แล้ว ช่วยแก้ชุดอันนี้ขอตังค์เพิ่มได้ไหมสตูดิโอเมื่อเห็น footage ดังกล่าวครับ ก็เริ่มรู้สึกว่าเอาวะ สู้กันอีกสักตั้ง ก็เลยอนุมัติงบมาให้ครับ แต่มีข้อแม้ครับ ต้องหากูรูด้านสัตว์ประหลาดมาช่วยกอบกู้โปรเจกต์โดยด่วน และฮีโร่ผู้กอบกู้ คนนั้นจะเป็นใครไม่ได้ครับ นั่นก็คือสแตนวินสตัน สแตนวินสตันนะครับเป็นปรมาจารย์นักออกแบบเทคนิคพิเศษแห่งฮอลลีวูดครับ ฝากผลงานไว้มากมายครับ The Terminator หรือแม้กระทั่ง Jurassic Park ก็เป็นผลงานของแก แต่นั่นคือเป็นเรื่องราวก่อนที่เทคโนโลยีจะถูกพัฒนาขึ้น ลุงอาโนของเรานะครับ สมัยที่ร่วมงานกับสแตนวินสตันตอนทำ The Terminator ก็ออกปากชวนสแตนวินสตันขึ้นมาจริงๆ ทางผู้อำนวยการสร้างนะครับก็รีบต่อสายถึงคุณวินสตันทันที คุณวินสตันครับช่วยด้วยครับ เอเลี่ยนของเราพังมาก ตอนนี้ถ่ายอยู่กลางป่าชุดนี่แม่งก็มีปัญหาชิบเป๋งเลย ฝั่งวินสตันครับ พอได้อ่านบทหนัง Predator ปุ๊บ ก็ชอบไอเดียนักล่าต่างดาวตัวนี้มากๆ ถึงก็บอกว่า โห character ของมันเนี่ยนะ มีเสน่ห์ดึงดูดใจสุดๆ อ่านแล้วชอบเลย เขาก็ตกปากรับคำทำงานครับ ปัญหาคือ เขามีเวลาเพียงแค่ 6 สัปดาห์ ในการเนรมิตเจ้า Predator ขึ้นมาใหม่หมดจากศูนย์ ปกตินะฮะทำสัตว์ประหลาดแบบนี้ใช้เวลาเป็นปีนะครับไล่ตั้งแต่การออกแบบดีไซน์ ดีไซน์เสร็จปุ๊บก็ต้องมาทำชุด มาวางรายละเอียดต่างๆ จะดูว่าเป็นวัสดุแบบไหนยังไงก็ตาม ตอนวินสตันเนี่ยไปบอกข่าวทีมงานในบริษัทเนี่ยทุกคนโวยวายบอกกับเฮียว่าเฮียจะฆ่าเราจริงๆเหรอ เรามีเวลาขนาดนี้เราจะทำชุดแบบนี้ได้ยังไง จะเอาเวลาแบบนี้ในเดือนครึ่งเนี่ยนะมันบ้าบอมาก แต่ในใจลึกๆนะฮะวินสตันก็มั่นใจว่าโปรเจกต์เนี้ยดังแน่ เขาจึงกัดฟันลุยครับ และลงมือออกแบบเอเลี่ยนตัวนี้ด้วยตัวเองเพื่อให้เสร็จทันเวลา วินสตันเริ่มมองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับ Predator ครับ โจทย์ก็คืออยากได้สัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายมนุษย์ ใส่ชุดเกราะได้ แต่ดูยังไงก็ต้องรู้ว่ามันไม่ใช่คนแน่นอน คนไม่ใช่คนนี่ชื่อไทยมาตรงนี้ วันหนึ่งนะฮะขณะเข้าไปนั่งคุยกับโปรดิวเซอร์โจเอลซิลเวอร์เขาก็หันไปเจอภาพวาดแขวนรูปหนึ่ง รูปนั้นนะเป็นภาพนักรบเผ่าราสตาฟาเรียนจากต่างดาวราสตาฟาเรียนก็คือเหมือนคล้ายๆพวกเร็กเก้ครับ ผม dreadlock แบบนั้น แต่ว่ามีรูปร่างเป็นต่างดาว หน้าตาดุดันครับ วินสตันได้ไอเดียเลยครับ เอเลี่ยนของเราเนี่ยมันจะต้องมีผม dreadlock เท่ๆแบบนี้แหละ และเขาเนี่ยก็ร่างดีไซน์เอเลี่ยนผม dreadlock ออกมา กลายเป็นจุดกำเนิดลุคของ Predator ทรงผม dreadlock อย่างที่เราได้เห็นในทุกวันนี้ แต่ก็ยังติดอยู่อย่างหนึ่งครับ ได้รูปร่างแล้วได้ทรงผมแล้ว แล้วหัวของมันจะเป็นยังไง เขาอยากให้มันน่ากลัวอย่างสุดขีดเลยครับ ลองหลายแบบแล้วก็ยังไม่โดนใจฮะ จนกระทั่งเขาเดินทางไปงานสัมมนาที่ญี่ปุ่น นั่งเครื่องบิน flight เดียวกับเพื่อนซี้อีกคนครับ ซึ่งเพื่อนซี้คนนี้ก็คือเจมส์คาเมรอน เจมส์คาเมรอนครับเป็นผู้กำกับไซไฟระดับตำนานครับ ถ้ารุ่นนี้ก็อวตารครับแน่นอนอันดับหนึ่งขณะเดียวกันในอดีตเนี่ยเขาก็เคยทำผลงานกับสแตนวินสตันอย่างเช่นเอเลียนเทอร์มินาเตอร์มาแล้ว ระหว่างบินฮะวินสตันก็นั่งออกแบบร่างหัวเอเลี่ยนไปครับ คิดไปเขียนไปไม่ได้สักทีแคเมรอนเหลือบมามองปุ๊บ แล้วเขาก็มองเห็นไอเดียเสนอไอเดียไปเลยครับว่าแหมฉันอยากเห็นเอเลี่ยนนะที่มันมีขากรรไกรล่างแยกข้าง มันไม่เคยมีในหนังมาก่อนนะมันน่าจะเจ๋งมาก วินสตันได้ยินดังนั้นเนี่ยถึงก็ลองนี่สิสิ่งที่เราขาดอยู่ไอเดียเขี้ยวขากรรไกรยื่นออกมาข้างปากของแคเมรอน จึงถูกใส่เข้าไปในการออกแบบทันที เป็นอันว่าลงตัวเลยครับโฉมหน้า Predator สุดสะพรึง สุดน่ากลัวแบบที่สแตนวินสตันต้องการ ตลอดระยะเวลา 6 สัปดาห์ครับวินสตันและทีมก็หัวหมุนทำงานกันทุกวัน และสามารถส่งมอบชุด Predator เวอร์ชั่นใหม่สุดเจ๋ง กลับไปในกองถ่ายได้ทันเวลาพอดี จากนักล่าเป็ดจิ้งจกครับ กลายร่างเป็นเอเลี่ยนนักล่าตัวสูงใหญ่ดำมะเมื่อม ใส่หน้ากากเหล็กเท่ๆ ผมเปีย dreadlock และที่เด็ดที่สุดเลยครับ หน้ากากเปิดออกมาให้เห็นหน้าเอเลี่ยนเขี้ยวแยก แหลม ขากรรไกรแยกออกมาเป็นสี่แฉกน่าขนลุกมากๆ เรียกว่าดีไซน์เนี้ยกลายเป็นภาพจำที่ถึงทุกวันนี้ไม่มีใครล้อว่ามันคือเป็ดผสมจิ้งจกอีกต่อไป แต่แน่นอนครับ การถ่ายหนังเนี่ยมันไม่จบได้ดีไซน์เอเลี่ยนสวยๆ เท่ๆมา เพราะกองถ่ายของ Predator เนี่ยนรกแตกยิ่งกว่าคนไม่ใช่คนซะอีก location การถ่ายทำของ Predator นะครับได้ขึ้นชื่อว่าโหดร้ายสุดๆเลยครับพอไปปักหลักกันในป่าดิบชื้นเขตร้อนที่เมืองพาเลงเก้ประเทศเม็กซิโก เป็นป่าลึกจริงครับ ไม่มีการเซตในสตูดิโอ เจอทุกสภาพอากาศครับ อากาศร้อนชื้น ยุงแมลง สัตว์มีพิษ งู แมงป่อง มดกัด มีทุกอย่างครับ นักแสดงที่ชื่อว่าบิลดุกนะครับบ่นเลยครับว่าความร้อนเนี่ยมันเยี่ยงนรกเลย เวลาแบกปืนกับเครื่องมือเครื่องไม้วิ่งในป่าชื้นๆเนี่ยมันก็โคตรหนักนะ เคลื่อนไหวยาก และก็ยังต้องคลานบนพื้นผ่านงูเงี้ยวเขี้ยวขอแมลงพิษอีก เอาจริงๆเนี่ยตัวเลขอุณหภูมิเนี่ยบอกไม่ได้หรอกว่ามันร้อนแค่ไหน รู้แค่มันร้อนมาก โคตรร้อน ร้อนชิบหาย เรียกได้ว่ามี 3 ฤดูในวันเดียว เขาบอกว่าช่วงเวลากลางวันของป่าที่เม็กซิโกเนี่ยฮะ อุณหภูมิสูงเกือบเท่าร่างกายคน จนกล้องถ่าย footage โหมดอินฟราเรดที่ต้องใช้ในหนังเนี่ย จับอุณหภูมิคนไม่เจอ เพราะว่าคนเนี่ยที่เป็นตัวร้อนๆสีแดงๆเนี่ย ร้อนพอๆกับฉากหลังเลย ทีมงานเนี่ยครับต้องลองฉีดพรมน้ำแข็งใส่ต้นไม้ และให้ดาราเนี่ยไปยืนข้างกองไฟเพื่อปรับอุณหภูมิ แต่ก็ไม่ช่วย ต้องไปพึ่งเทคนิคพิเศษราคาแพงแก้ปัญหาแทน ถ้าอากาศร้อนสิ่งที่ตามมาก็คือน้ำไม่สะอาดครับ พอน้ำไม่สะอาดทั้งกองถ่ายครับท้องเสียกันระนาวเลยครับ กองถ่ายเรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยเกือบจะโดนอาหารเป็นพิษเกือบหมดเลย จะไม่ให้เป็นได้ไงครับ โรงแรมที่พักกองน้ำก็ไม่ดี แถมชอบเสิร์ฟอาหารแปลกๆ จนหลายคนไข้ขึ้นท้องเสียยกทีม แต่ผู้กำกับจอห์นแมคเทแนนครับ แกสุด strong เลยครับ ไม่เคยท้องเสียเลยครับ ไม่ใช่ว่าเพราะแข็งแกร่งครับ เพราะว่าแกไม่แตะอาหารท้องถิ่นเลยครับ กินแต่ของที่เอามาเองครับ เพราะกลัวป่วย ตัวเองอ่ะผอมไปถึง 11 กิโล ขณะที่ line producer ของกองครับ ก็ผอมลงไปครับ อันนี้หนักเลยครับ 18 กิโล ด้านลุงอาโนนี่ก็สู้ชีวิตไม่แพ้กันครับ ต้องถ่ายฉากไคลแม็กซ์ต้องมีโคลนโปะอยู่ถึง 3 สัปดาห์ด้วยกัน แถมน้ำที่ต้องลงไปเนี่ยมันก็เย็นมากๆ เล่นเอาลุงเนี่ยป่วยซูบผอมลงไปเรื่อยๆ สังเกตดีๆครับ ผู้พันดัตในเรื่องเนี่ย กล้ามช่วงท้ายจะหดลงนิดหน่อย ถึงจุดหนึ่งครับร่างของลุงอาโนเนี่ยมันพังสุดๆ ต้องให้น้ำเกลือขณะถ่ายทำนะครับ มีการเจาะสายน้ำเกลือเนี่ยติดเอาไว้แล้วก็ออกไปถ่ายทำเลยด้วยซ้ำไป แต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องวิบากกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ เพราะวิบากกรรมหนักที่สุดของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับ Predator คนแรกที่มารับบทครับ คนที่รับบท Predator คนแรกนะครับ นั่นก็คือนักแสดงบู๊ที่กำลังไต่เต้าในเวลานั้น นั่นก็คือคุณชองคลอดแวนแดมครับ เป็นดาวบู๊กล้ามโตจากบรัสเซลครับ ประเทศเบลเยียม ตอนนั้นเนี่ยฮะกำลังหาวิธีในการไต่เต้าขึ้นสู่การเป็นนักแสดงระดับฮอลลีวูดอยู่ เมื่อเขาถูกทาบทามให้มาสวมบทเป็น Predator ในความคิดของเขาเนี่ยนั่นคือการมาปะทะกับอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ฮะ ฟังดูเท่มาก แต่พี่ชองคลอสเนี่ยเขาไม่รู้มาก่อนเลยครับว่า เฮ้ย ถ้าเล่นเรื่องนี้มันคือการใส่ชุดยางนะ พอเจ้าตัวเห็นชุดยางนะครับ ถึงก็บอกว่า โอ้โห ชุดแบบนี้เหรอโคตรเกลียดเลย ไม่เห็นหน้าเลย มีแต่หัวประหลาดประหลาดแต่ฝ่ายเทคนิคเอฟเฟกต์ฮะก็เลยเดินมาบอกว่าเฮียใจเย็นชุดที่เฮียเห็นเนี่ยนะบอกเลยมันคือชุดโหมดอำพราง
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
แวนแดมได้ยินแทนที่จะดีใจฮะปรากฏว่าหัวเสียหนักกว่าเดิม นอกจากไม่เห็นหน้ากูแล้วเนี่ยยังต้องล่องหนอีกเหรอ อย่างนี้แสดงว่ากูจะโชว์ลีลาบูใส่อาโนเนี่ยเขารอกูเฉิดฉายเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม แวนแดมนะฮะเขาบ่นทีหลังนะครับตอนที่หนังออกฉายไปแล้วว่ากว่าที่จะใส่ชุดได้เนี่ยมันใช้เวลาประมาณ 20 นาทีเต็ม มองอะไรก็ไม่เห็นครับ มีรูเล็กๆแค่ให้พอหายใจ ต่อสายเคเบิลพลุงพลังเพื่อขยับหัวขยับกราม เวลาจะเดินทีกระโดดทีเนี่ยมันโคลงเคลงแล้วมันจะล้มตลอด พอมันถึงฉากที่กระโดดสูงๆครับเขายืนกรานกับผู้กำกับว่า ไม่ไหว สูงขนาดเนี้ยกระโดดไปขาหักแน่ คือจะให้แกกระโดดเตะแบบ Street Fighter ตอนยุคหลังๆเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้นะแต่ผู้กำกับก็บอกว่า เฮ้ย เอานะ มันโดดไปไม่เป็นไรหรอก สุดท้ายแวนแดมก็ไม่ยอมกระโดดครับ แล้วทีมงานก็เลยเลือกใช้สตันแมนใส่ชุดแดง ทดลองกระโดดแทน ปรากฏว่า ขาหักจริงครับ สตันแมนคนนั้นขาหักจริง ๆ ตามที่แวนแดมท้วงไว้ไม่มีผิด นี่ยังไม่นับว่าภายในชุดเนี่ยมันก็อบอ้าวมากๆนะฮะ แวนแดมเนี่ยถึงกับเป็นลมหมดสติในชุดไป 2 รอบระหว่างถ่ายทำต้องหามออกไปพักฟื้นให้หายเพลียเป็นระยะระยะ โปรดิวเซอร์เห็นดังนั้นก็คาดโทษไปเลยครับถ้ามึงเป็นลมอีกนะ มึงมีเรื่องแน่2 สัปดาห์ผ่านไปครับ เป็นลมเหมือนเดิม ผู้สร้างครับก็เลยจัดการอัญเชิญแกออกจากกองถ่าย กลายเป็นว่าแวนแดมนะครับ ถูกปลดกลางอากาศ เพราะเป็นลมฮะซึ่งก็อย่างที่เห็นครับว่าในหนังเนี่ยมันก็ไม่มีเขาอยู่ดีนะฮะเพราะว่าจริง ๆ แล้วชุดที่เขาใส่ตอนแรกเนี่ยมันเป็นชุดที่ถูกแก้ไขไปแล้ว แต่ถึงจะสูญเสียตำแหน่งนักล่าจากเรื่องนี้ไปก็ตามเนี่ยฌองคลอดแวนแดมก็ไปแจ้งเกิดในหนังเรื่องอื่น ๆ ตามมา ว่ากันว่าเบื้องหลังตำนานการโดนไล่ออกของแวนแดมเนี่ยเล่ากันมาหลายฉบับมากนะฮะแต่อีกสาเหตุหนึ่งที่ภายหลังเปิดเผยมาแล้วเนี่ยฮามากๆเลยก็คือแวนแดมเนี่ยเขาเสนอกับทีมงานครับว่า ผมเนี่ยนะอยากให้ Predator เนี่ยสู้ด้วยสไตล์คิกบ็อกซิ่ง คิกบ็อกซิ่งคืออะไรคิกบ็อกซิ่งคือแม่ไม้มวยไทยฮะ เอามาใส่ในตัว Predator คิดสภาพ Predator เตะแบบซุปเปอร์บอนเตะแบบตะวันฉายโจเอลซิลเวอร์โปรดิวเซอร์บอกว่าไม่เอา Predator มันเป็นต่างดาว มันไม่ใช่นักมวย สรุปก็คือแวนแดมนะฮะความเกรียนและความติสต์แตกของแก แล้วก็ความอยากจะ show off เป็นนักแสดงศิลปะการต่อสู้เนี่ยทำให้แกเนี่ยต้องออกจากโปรเจกต์นี้ไปในที่สุด พอแวนแดมออกจากกองถ่ายไปอ้าวแล้วใครจะมาสวมบทเป็น Predator ล่ะ ทีมงานก็เลยหาคนใหม่ที่ตัวใหญ่กว่าเดิมครับมาเสียบแทน เพราะว่าจริงๆแล้วฌองคลอดแวนแดมสูงแค่ 115 พอไปยืนเทียบกับอาโนแล้วเนี่ยแหมมันก็ดูไม่ค่อยสมฐานะสักเท่าไหร่ แกก็เลยไปเลือกครับนักแสดงคนหนึ่งที่สูงถึง 218 เซนนั่นคือเควินปีเตอร์ฮอลพอเอามายืนนะฮะโดดเด่นสูงที่สุดในกองถ่าย แล้วเมื่อมาประกบกับอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์และบรรดานักแสดงกล้ามโตที่เป็นเหล่าทหารทั้งหลายเนี่ยมันทำให้ Predator ตัวเนี้ยดูสมจริงสมจังและก็ดูขึงขังมากๆ ดูน่ากลัวมากๆ คุณเควินปีเตอร์ฮอลนะครับทุ่มเทให้กับบท Predator มากๆ แม้มองไม่เห็นฮะตอนใส่หัวก็ยังซักซ้อมตำแหน่งการยืนฟันดาบจนแม่น และเข้าไปเล่นในที่แบบมืดๆได้ จนภาพออกมาลื่นไหลมากๆ จริงๆ แล้วคุณเควินปีเตอร์ฮอลเนี่ยโผล่หน้าออกมานิดนึงตอนจบเรื่องครับ เขาคือคนขับเฮลิคอปเตอร์ที่มารับดัตตอนท้ายครับ เป็นการให้เครดิตเล็กๆ น้อยๆกับนักแสดงใต้ชุดเอเลี่ยนครับ ต้องยกนิ้วให้เลยว่าคนนึงออกไป อีกคนนึงสวมต่อได้อย่างเนียนกริบหนังไม่สะดุดครับ แถมได้ Predator ที่ดูน่าเกรงขามขึ้นมาอีก การออกฉายของ Predator ในปีนั้นครับเรียกได้ว่าโกยทั้งคำชม กลายเป็นหนังแอคชั่นขึ้นหิ้งยุค 80 เนี่ย กว่าจะรู้ตัวเนี่ยนักวิจารณ์สมัยนั้นที่เคยเมินตอนแรกก็กลับมายกย่องให้ Predator เนี่ยมันมาตรฐานหนังแอคชั่นเลย แฟรนไชส์นี้นะครับเดินหน้าต่อออกมา ระยะเวลายาวนานอีก 20-30 ปี ถ้าพูดถึงว่าเป็นหนัง live action ที่นับรวมทุกอย่างไปแล้วเนี่ยมีหนังตอนต่อถึง 7 เรื่องด้วยกัน ซึ่งภาคล่าสุดที่กำลังจะฉายตอนนี้ครับ Predator Badlands ก็ดูเหมือนจะเป็นทิศทางใหม่ๆ ที่ทำให้นักล่าจากต่างดาวคนนี้มีอนาคตในวงการหนังต่อๆไป หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเบื้องหลังเล็กๆ น้อยๆของ Predator นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราหนังติดมันได้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ